เรื่องราวใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยอยู่ดีถูกพบว่าเสียชีวิตไปเพียงแต่ว่าพอหมอมาตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าเธอเนี่ยน่าจะถูกฆาตกรรมมากกว่าแถมคนในครอบครัวของเธอนะครับยังปกปิดอีกด้วยและหลังจากนั้นมามีเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับก็คือวิญญาณของเธอนะครับมาบอกว่าเธอถูกใครฆ่าเดี๋ยวเราต้องมาฟังกันต่อในมีไรมาโม้ อี พี นี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวสุดแปลกนี้กันแน่ในมีไรมาโม้ อี พี นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผมไดมอนด์
และฝนนะคะ มีอะไรมาโม้ อี พี ที่
สี่สิบหก ครับ
อาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะมาเมาส์ให้ฟังกันเหมือนเดิมนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ไดมอนด์เนี่ยก็บอกคร่าวๆไปแล้วนะ มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องนี้
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องแปลกคดีฆาตกรรมแล้วก็แถมยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสอบสวนอีกด้วยเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวนี้กันเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในมีไรมาโม้ อี พี นี้ได้เลยครับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Zona Hester เธอเนี่ยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับและมันเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ร้อยกว่าปีได้แล้วเนาะแต่แล้วทีนี้คือตัวโซนาเองนะครับเธอได้มีโอกาสไปพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างตีเหล็กชายคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าชูโดยนายชูคนนี้นะครับก็ได้มาแต่งงานกับโซนาในช่วงปีนั้นเลยปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นี่แหละหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับที่ทำงานของชูใกล้ๆโรงตีเหล็กนั่นแหละแต่ในการแต่งงานของทั้งคู่นะครับตัวแม่ของโซนาเนี่ยชื่อแมรี่เจนเธอไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเธอรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมันดูแปลกๆมันดูมีอะไรไม่ชอบมาพากลสักเท่าไหร่พูดง่ายๆคือดูเหมือนคนประวัติไม่ค่อยดีอ่ะแต่ด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นเนาะมันไม่สามารถที่จะสืบประวัติอะไรได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ทีนี้ก็คือว่าหลังจากการแต่งงานทั้งคู่วันที่
อืม อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม มกราคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่าปีถัดมาห่างกันคือไม่กี่เดือนเท่านั้นเองอะในวันนั้นนะครับเด็กที่มาทำงานที่บ้านของโซนาก็คือเป็นเด็กรับใช้เนาะคือเด็กคนนี้เขาอ่ะเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็มารับจ็อบพิเศษเป็นเด็กที่มาทำความสะอาดบ้านเป็นคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเขานะครับเข้ามาในบ้านแล้วปรากฏว่าเจอกับโซนาเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่บันไดตอนแรกเขาคิดว่าโซน่าแค่หมดสติแต่พอไปดูก็คือเธอเสียชีวิตไปแล้วอ่ะเออ
อืม
ก็เลยรีบวิ่งไปตามชูสามีของเธอนะครับที่โรงตีเหล็กเพราะมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านเนาะในระหว่างที่วิ่งไปตามนะครับคุณแม่อย่างแมรี่เจนแม่ของโซน่าเนี่ยก็ได้ไปตามหมอมาชื่อด็อกเตอร์แนปเสร็จแล้วพอคุณหมอมาถึงที่บ้านนะครับปรากฏว่าเจอกับชูเนี่ยจับโซน่านะครับแต่งตัวเปลี่ยนเป็นชุดสำหรับงานศพแล้วเรียบร้อยหมอเขาก็งงว่าเอ๊ะคือเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ทำไมรีบใส่ชุดงานศพเหมือนเตรียมที่จะเอาศพเนี้ยไปฝังแล้วอะเออซึ่งมันก็แปลกใช่ไหมทีนี้คือหมอก็เลยจะมาชันสูตรว่าโซน่าเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าหมอเห็นมีรอยแปลกๆที่คอเนาะเหมือนเป็นรอยช้ำหรือรอยอะไรสักอย่างเนี่ยหมอก็เลยจะมาตรวจดูเพิ่มเติมแต่ตัวสามีของเธออย่างชูเนี่ยไม่ยอมให้ตรวจก็คือไม่ยอมให้เข้าไปยุ่งเลยแล้วบอกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติศพหรืออะไรประมาณนั้นแหละ
ค่ะ อืม แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย การที่คนเราเสียชีวิตในลักษณะเหมือนหมดสติ ชูเองเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าภรรยาเนี่ยตายเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่า ก็เลยไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเข้าพิสูจน์หรือว่ามายุ่มย่ามกับศพมากเกินไป
อืม
ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเขาก็เวลาเสียชีวิตปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ใช่ไหม เพื่อที่จะเอาไปประกอบพิธีต่อ
อืม
สมัยก่อนมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
แต่อันนี้มันไม่ได้ผ่านไปเป็นวันไง มันแค่ชั่วโมงที่แม่ไปตามหมอ เข้าใจป่ะ
อ๋อ
แม่ไปตามหมอระหว่างที่หมอมาถึงบ้านปุ๊บ เสื้อผ้าถูกเปลี่ยนแล้วมันแปลกไง
ค่ะ
เออ ถูกป่ะ
อืม
แล้วทีนี้คือคุณหมอเนี่ยพอเห็นว่าไอ้ตัวสามีมันไม่ยอมให้ยุ่ง แล้วมันก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงเหมือนประมาณว่าไม่ต้องไปตรวจหรอกเธอเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิต
ค่ะ อืม
อ่า อันนี้ก็คือแปลกอันที่สองแล้วเนาะ ชาวบ้านเขาก็เลยมาพูดคุยหรือมันลือเกี่ยวกับคู่สามีภรรยาเนี้ยว่า เอ๊ะ ตัวภรรยาเนี่ยเคยมีประวัติว่าแต่งงานมาแล้ว แล้วก็มีลูกก่อนที่จะมาคบกับนายชู ส่วนนายชูเนี่ยเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกนะแต่งงานแล้วก็มีลูก แต่ก็เลิกกับภรรยาคนนั้นไป ส่วนคนที่สองเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงชื่อลูซี่ ลูซี่เนี่ยเธอไม่ได้เลิกกับเขา แต่ลูซี่นะครับเสียชีวิต ซึ่งการเสียชีวิตของเธอเนี่ยคนเขาลือกันว่าเธอถูกวางยาพิษ บางคนก็ลือกันว่าเธอเนี่ยถูกผลักตกลงไปในธารน้ำแข็งตาย นี่ก็คือสิ่งที่เขาลือเกี่ยวกับคู่สามีภรรยานี้เนาะ
มันดูแล้วสามีเนี่ยก็ไม่ชอบมาพากลเหมือนกัน ถ้าพูดง่ายๆเหอะ
อืม
มีภรรยามาแล้วหลายคน แถมแต่ละคนเนี่ยก็ประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และด้วยความที่ชูสามีของโซน่ามีพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้แมรี่เจนแม่ของโซน่าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยดูไม่ชอบมาพากล แต่งงานกับลูกสาวฉัน แล้วบังเอิญลูกสาวฉันก็ตายในระหว่างที่คบกับนายอีก มันต้องมีอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยร่างของโซน่าก็ได้นำไปสู่ขั้นตอนต่างๆ ทั้งในเรื่องของการทำพิธีกรรม แล้วก็ฝังศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนกับว่าจบลงไปแล้ว
อืม
แต่แล้วจู่ๆวันนึงเนี่ยตัวของแมรี่เจนน่ะเธอก็ได้หลับ แล้วก็ฝันถึงลูกสาวของตัวเอง แล้วก็มีลักษณะประมาณว่าเหมือนมาขอความช่วยเหลือในคืนแรก แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคืนสองคืนสามปรากฏว่าเธอเนี่ยฝันถึงลูกสาวของตัวเองอีกนะ โดยลักษณะของลูกสาวที่เข้าฝันเนี่ยเธอก็ได้ให้ข้อมูลในลักษณะประมาณว่าลูกสาวเนี่ยเหมือนกับมาขอความช่วยเหลือฉันเลย เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างจะบอก แถมยังบอกอีกว่าการที่เธอเสียชีวิตลงไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ แต่มันเกิดจากตัวของเธอเองเนี่ยถูกฆาตกรรม
อืม
อืม
พูดง่ายๆก็คือผีลูกสาวมาเข้าฝัน
ลูกสาว ใช่
อ่า
อ่าแล้วเรื่องแปลกคือมันเข้าฝันแบบเนี้ยซ้ำๆกันถึงสี่คืนเลยติดๆกัน ความพีคก็คือลูกสาวเนี่ยบอกด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยตายยังไงตายโดยใครและที่ไหน รู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ
สามีใช่ไหม
ใช่แม่เนี่ยก็เลยงงว่าเอ๊ะสามีจะฆ่าภรรยาตัวเองได้ยังไงนะลูกสาวในฝันเนี่ยก็มีการเข้ามาบอกเลยว่าตัวเธอเองเนี่ยโดนสามีเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าเย็นในวันที่เกิดเหตุนั้นเธอเนี่ยเป็นมังสวิรัติแล้วก็ไม่ยอมกินเนื้อสัตว์บนโต๊ะอาหารสามีเนี่ยก็เลยรัดคอเธอจนเธอเนี่ยขาดหายใจตายสาเหตุก็คือไม่กินผักไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ แล้วถ้าไม่กินผักอ่ะก็จะโดนด้วยปะเนี่ย
เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเหตุผลเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลยนะกับการที่จะฆ่าภรรยาตัวเองตายนะซึ่งแมรี่เจนเนี่ยพอรู้แบบนี้เนี่ยก็รู้สึกโกรธมากๆแต่ในใจเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเธอเนี่ยก็เลยได้ย้อนนึกกลับไปเมื่อ สองสาม เดือนก่อนที่ลูกสาวเสียชีวิตซึ่งณวันนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอย่างที่เดมอนได้เล่าไปก่อนหน้านี้ตัวชูที่เป็นสามีเนี่ยก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้ศพจะขอดูศพหน่อยก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยทีนี้เนี่ยตัวของแมรี่เจนไม่สบายใจมากๆก็เลยได้ไปเข้าพบสำนักอัยการณตอนนั้นก็เป็นนายจอนที่ดูแลคดีนี้อยู่เมื่อ
อืม
สองสาม เดือนก่อนอ่านายจอนเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวเนี่ยก็ค่อนข้างประหลาดเลยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่ผีเนี่ยเข้าฝันแล้วมาบอกเรื่องราวเป็นตุเป็นตะขนาดนี้ตนเนี่ยมองว่าเป็นเพราะแมรี่เจนคิดถึงลูกสาวมากกว่า
อือหือ
อ่าก็เลยมีการจินตนาการเป็นตุเป็นตะรวมถึงกับตัวแมรี่เจนเองก็ไม่ได้ถูกใจสามีของลูกตัวเองสักเท่าไหร่แต่ไปเอ๊ะนิดนึงคืออัยการจอเนี่ยก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนกันนะว่าตัวนายชูเองก็ทำตัวไม่ปกติสักเท่าไหร่ในวันที่ภรรยาตัวเองเสียชีวิตรวมถึงชาวบ้านเขาก็รู้ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆที่เวลาเสียชีวิตปุ๊บแล้วไม่ยอมให้ใครเนี่ยเข้าไปชันสูตรเลยนายจอนเองเนี่ยก็เลยได้ไปปรึกษาเรื่องนี้กับด็อกเตอร์ที่ทำการชันสูตรในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้นลองย้อนกลับไปดูหน่อยกลายเป็นว่าด็อกเตอร์หรือคุณหมอที่จะเข้าไปชันสูตรก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้ชันสูตรเหมือนกันเพราะว่าตัวของสามีเนี่ยห้ามไว้แต่ตัวเองก็สงสัยมานานแล้วแหละว่ามีรอยอะไรบางอย่างที่คอภรรยา
อืม อือหือ
ตอนที่อยู่ในโลงแล้วในโลงเนี่ยมันก็มีความผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือณวันนั้นเนี่ยเหมือนกับมีหมอนบางอย่างวางไว้ข้างๆคอเหมือนกับประคองคอให้อยู่นิ่งด้วยซึ่งในความเป็นจริงแล้วโลงศพสมัยก่อนเนี่ยก็คือเอาร่างเอาไปใส่ในโลงแล้วก็แพ็คจบอ่าแต่อันนี้เนี่ยมีมงมีหมอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแปลกๆนะพอมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดทำแม่งทำแม่งขึ้นมามันก็เลยทำให้ตัวนายจอนเองเนี่ยก็เลยได้มีการออกอนุมัติคำสั่งให้มีการขุดศพของโซน่าเนี่ยขึ้นมาชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงแล้วปรากฏว่ามันก็เป็นไปอย่างที่คิดเลยนั่นก็คือเธอเนี่ยไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่ตายเพราะว่าถูกฆาตกรรมโดยการรัดคอนั่นเองเพราะว่าพอชันสูตรเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดูกข้อต่อระหว่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองตรงบริเวณคอเนี่ยแตกละเอียดมันกรุบอะ
อือหือ อืม ก็คือมันเหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหม
บีบเออบีบจนหักอะไรอย่างนี้แล้วก็ขาดอากาศหายใจตายนะทีนี้เนี่ยพอมันดู
อืม
เหตุการณ์อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ แล้วก็หลักฐานที่อยู่ในบริเวณตัวเธอเนี่ย เขาก็เลยต้องจับตัวสามีของเธอเนี่ยไปเข้าคุกเลย ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวของแมรี่เจนเนี่ยรู้สึกพอใจมากๆเลย เพราะอย่างน้อยก็คือได้หายข้องใจสักทีว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าลูกสาวฉัน แล้วความที่แบบพีคของคดีนี้เนี่ยคือมันถูกไขได้โดยพยานคนสำคัญนั่นก็คือเป็นผีของโซน่านั่นเอง
เรื่องราวนี้ก็จบแบบ happy ending ได้ไหม
ก็เหมือนจะ happy ending
มันไม่ happy ตรงที่มีคนตายเนาะ
ใช่ เรื่องราวนี้เพื่อนๆมันประหลาดแล้วก็อยากจะเอามาเล่าเพราะว่าคนที่ไขคดีก็คือตัวเองนึกออกไหมตัวเองเป็นทั้งผู้ถูกกระทำแล้วก็เป็นทั้งผู้ไขคดีนะเออ
ใช่ ที่จริงเหตุการณ์คดีในไทยมันมีเยอะแยะเลยเนาะที่ผีอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ
มาเข้าฝันคนแล้วไปบอกว่าศพตัวเองอยู่ที่ไหนไง
อ้าวอ๋อ
ทุกวันนี้ก็มีออกข่าวเยอะแยะที่ศพไปอยู่กลางทุ่งนาศพไปอยู่หลังบ้านศพอยู่ในสวนโดนฝังอะไรอย่างเงี้ยแล้วตามไปขุดก็เจอจริงๆ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันมันอาจจะเป็นความเป็นจริงก็ได้เนาะว่าผีจริงๆอ่ะมาเข้าฝันเพราะว่าอย่างที่ถ้าสมมติเป็นเรื่องอิงวิทยาศาสตร์ก็คือผีก็คือเป็นรูปแบบพลังงานแบบหนึ่งหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนาะดังนั้นพลังงานตรงนั้นมันอาจจะมาสื่อสารบอกได้ไง
อืม ค่ะ อืม อื
เอออันนี้คือไม่ใช่งมงายเนาะเพราะว่าทางหลักการวิทยาศาสตร์คือเขาบอกว่าผีมันคือพลังงานจริงๆอะที่มันอาจจะแบบเป็นสสารบางอย่างบางคนก็เห็นเป็นควันบางคนก็เห็นเป็นแสงแวบๆอย่างคดีที่เราเคยเล่าก็มีนะแบบบางคดีที่ฆาตกรอะฆ่าไปแล้วผีเนี่ยมาตามหลอกทุกคืนจนสุดท้ายมาสารภาพ
ม ค่ะ อ้าว
ไทยมีเยอะมากไอ้เรื่องเกี่ยวกับแบบวิญญาณมาเข้าฝันบอกว่าศพอยู่ที่ไหน
เออ จริง ใช่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยได้ฟังเรื่องราวแบบนี้นะ หรือว่าแถวบ้านเนี่ยมีประสบการณ์แบบนี้ ก็อย่าลืมมาพิมพ์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เนาะ เพราะว่าก็อยากจะฟังเหมือนกัน
ใช่
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงแถวบ้านฝนนะ เวลาที่มีใครตายเนี่ย หรือยังหาสาเหตุการตายไม่ได้ จับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยมันก็มักจะมีญาติๆหรือใครสักคนหนึ่งของคนที่ถูกฆ่าเนี่ย
อืม
พูดว่าเขามาเข้าฝันมาขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็แบบมีเรื่องราวบอกว่าแบบอยู่ตรงไหนโดนฆ่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน
แล้วเจอไหม
เจอ แต่ตอนนั้นอะฝนก็แค่รู้สึกว่าอืมมันก็คงเป็นเรื่องคิดมากไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มันก็อันนี้พูดไม่ได้เนาะยิ่งถ้าสมมุติว่าถ้าไปขุดแล้วไม่เจออะ
พูดยากพูดยากจริงๆ โอเคมันอีกเรื่องหนึ่ง
อะ เออมาอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไปขุดแล้วมันเจอเนี่ยก็จะแบบเอ๊ะ
โอ
รู้ได้ยังไง้
ใช่ใช่
เออแต่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ฟังเรื่องราวแบบนี้มาค่อนข้างเยอะเนาะก็ลองมาแบบคอมเมนต์เนาะหลังๆนี่มันจะกลายเป็น
สุดยอด
Ghost Radio แล้ว
<laughs>
จะกลายเป็น The Ghost แล้วป่ะรายการเนี่ย
เฮ้อแหมก็เล่าให้ฟังกันเนาะ
เออ
มันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่ทำให้เราพวกเรารู้ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในไทย ต่างประเทศก็มีเหมือนกัน เขาอาจจะมองในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ หรืออาจจะมองในลักษณะประมาณว่าจิตสื่อกันแม่ลูกอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ
อืม แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยปีก่อนและถูกลงบันทึกเอาไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือเราไม่ได้เอาเรื่องโกหกมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะฮะ และก็หลายคนที่แบบว่าช่วงนี้เนี่ยมีคอมเมนต์มาเหมือนกันเนาะว่าเล่าอะไรไร้สาระหรืออะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เอ่อถ้าเป็นรายการมีไรมาโม้เนาะอย่างคอนเซปต์รายการเราก็บอกชัดเจนว่าถ้าเราเจอเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจอะค่ะเราก็จะเอามาเล่าพูดคุยให้เพื่อนๆฟังประมาณว่าเพื่อนเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็มีการใส่คอมเมนต์ว่าเราคิดเห็นยังไงและถามคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะจริงๆมันไม่ได้เชิงว่าไร้สาระหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นจริงๆอ่ามีหลักฐานประกอบแล้วเราก็เลยแบบนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนั่นเอง
อืม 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 จริงๆต่อให้จะไร้สาระนะแต่ถ้าไม่ชอบอ่ะก็เลื่อนผ่านได้เนาะไม่ต้องมาด่าอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะเราก็ทำคลิปเนี้ยชื่อคลิปก็คือบอกเนาะว่าเราทำเรื่องอะไรถ้าคุณสนใจก็คลิกเข้ามาถ้าไม่สนใจก็แค่ไปคลิปอื่นแต่ไม่ใช่ว่าสนใจแต่เข้ามาแล้วก็มาคอมเมนต์ด่าเพื่อนๆหลายคนจะเห็นสมมติว่าถ้ามีใครมาด่าไดมอนด์หรือน้องฝนในคลิปอ่ะด่าแบบที่ไม่ใช่ว่าเออพี่ช่วยพูดเสียงดังขึ้นหน่อยเออพี่เสียงไมค์มันแตกเออพี่ภาพอันนี้มันมันน่ากลัวเกินเชิงคอมเมนต์ติเพื่อให้มันเปลี่ยนเนาะอย่างเงี้ยเราจะแบบเข้าไปขอบคุณแล้วครั้งหน้าเราก็จะปรับปรับปรุงเนาะอย่างก่อนหน้านี้น้องฝนพูดเร็วไปอ่ะเราก็พูดช้าลงพูดเสียงแหลมไปพูดเสียงต่ำลงอะไรเงี้ยเราก็ปรับให้เพื่อนๆแต่บางคนคลิปไร้สาระน่ารำคาญหรืออะไรเงี้ยมันเป็นคำพูดที่
<laughs> โอเค โอเคค่ะ ค่ะ อืม เราก็ไม่สามารถที่จะเอามาปรับต่อได้เพราะไม่รู้ว่าแก่นของมันคืออะไรอ่าใช่ประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ
อืม อืม ก็เอาไว้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคลิปที่พวกเราทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเนื้อหาก็มาคอมเมนต์พูดกับพวกเราเนาะอย่างที่น้องฝนบอกว่าใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเคยได้ยินเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเกรียนคีย์บอร์ด toxic เนาะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เนาะเพราะเพิ่งเจอกันสดๆเลย
และเดี๋ยวมีอะไรมาโม้อาทิตย์นี้นะประมาณนี้ก่อนเพื่อนๆอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องรอติดตามนะครับผม
ก่อนที่จะลากันไปเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวก็ไปรอติดตามลึกลับจับมาเล่ามีอะไรมาโม้แล้วก็คลิปไปเที่ยวพวกเรานะครับได้ในช่องของพวกเราเลยสำหรับ อี พี นี้เนี่ยพวกเราต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Once upon a time I had nine lives. I could take the front and back the same night. I could be a party girl or a guy. Whatever I wanted, that was my life. I don't wanna brag it much, D-Lo. More like only talking to my